ไปไหนแล้วเนี่ย จะมาไหม <laughs> ไปเล่น ห่วงเล่น จะห่วงเล่น ห่วงเห่า <coughs> ไม่วิ่งเล่นเหรอเช้านี้ ขนขึ้นเลย <laughs> ขนขึ้นเลยเนาะ ใช่ปะ ครับผม ครับผม <coughs> ก็ไปแล้ว ก็ไปแล้ว <laughs> โอ้ เล่นอีกละ เล่นอีกละ คาบอีกละ ขอให้ได้เล่นเถอะ ทั้งเห่าทั้งจะเล่นด้วย นั่น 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 แม่ขอ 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 ขอ ขอ ดู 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 โอ้โห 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 เดี๋ยวก็ทิ่มตาหรอกลูก ซนดีนะ ซนดีนะ แม่ขอได้ปะ แม่ขอเหอะ แม่ขอเหอะ ไอ้บิ๊บ ตัวเบ้อเร่อเลยตอนนี้ ขอได้ไหม ต้องตีแล้ว ต้องตีแล้ว โดดขึ้นไปเนี่ย เนี่ย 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 โดดขึ้นไหม นี่ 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 อ่ะ เล่น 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 เนี่ย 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 โดด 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 เออ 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 นี่ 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 มึนหัวแล้วแม่ เอ้ย เก่งจังเลย นี่ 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 ดูมันเล่น ดูมันเล่น เออ เข้าไปเล่น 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 นี่อะไรเนี่ย อะไร นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย <laughs> นี่ของแม่นะ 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 <laughs> โอ้ย เป็นไง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ออกกำลังกายแล้ว ดูสิตัวแน่นตึกเลย ตัวแน่นตึ๊ดตือเลย เออ เอาหักแล้ว ดื้อว่ะ ดื้อนะ ดื้อว่ะ <coughs> ตัวนี้ดื้อป่ะ ตัวนี้ไม่ดื้อหรอก ใช่ไหม กินไม่ได้ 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 แย่งจนได้ แย่งของแม่จนได้ มาคุยกันหน่อย คุยกันหน่อย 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 <coughs> ดื้อ ดื้อมาก กัดหักหมดแล้ว หักหมดแล้ว หักหมดแล้ว กินได้ที่ไหนล่ะลูก ดู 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 มันทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ